บ้านเราไม่ได้ติดถนนใหญ่ แต่ทำไมเธอใช้เป็นทางผ่าน ของขวัญวันเกิดปีนี้คือการที่ปล่อยให้เธอไปเจอคนที่ดีกว่า แพ้ตั้งแต่ยังไม่เริ่ม เพราะเติมให้เท่าไหร่เธอก็ไม่พอใจสักที แรกๆก็โบกมือทักทาย หลังๆมาโบกมือบ๊ายบายเฉยเลย ขออ่านหนังสือเล่มเดิมแล้วเขียนตอนจบใหม่ ได้ไหม เจ็บกว่าการเลิกกันแล้วไปมีใหม่คือกลับไปคบกับคนเก่าก็นี่แหละ คนที่ห่วงใยไกลแค่ไหนก็ยังห่วงกัน คนที่ไม่เคยให้ความสำคัญไกลกันทุกวันก็ยังไม่เคยใส่ใจ กลัวเปลืองไฟให้ถอดปลั๊ก กลัวเปลืองรักให้ถอดใจ